ดาเมจเกินต้าน พิมพิมประภากับลุคสวยแพงดูสบายตา ชาวเน็ตแห่กดไลค์รัวๆ ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆสำหรับนางเอกสาวพิมพิมประภาตั้งประภาพร ช่วงนี้มักทำหนุ่มๆหลายคนใจละลายไม่ไหวแล้ว เวลาที่เธอหยิบชุดน้อยชิ้นมาสวมใส่ โชว์ผิวขาวออร่าสว่างวาบ บอกเลยว่าชวนสะดุดตาหนักมาก มองมุมไหนก็ดูดีและมีเสน่ห์ซะเหลือเกิน งานนี้หนุ่มๆแห่กดไลค์กดแชร์สนั่นโซเชียล คือแบบออร่าเกินต้านมาก ล่าสุดสาวพิมเธอได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเอง ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว อวดลุคสวยเรียบหรูดูแพงมาก ในลุคเสื้อเอวลอยจับคู่กับกระโปรงยาวสีขาว อวดหุ่นเพรียว ท่ามกลางแฟนๆแห่กดไลค์และเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเป็นจำนวนมาก ลุคนี้ของสาวพิมเอาคะแนนไปเลยเต็มสิบไม่มีหัก